คลิปนี้นะครับก็พามาชมน้องกันตัดรูปนายพูนนะครับแปลนนี้เป็นแปลนของหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาชมน้องกันตัดรูปนายพูนขนาด95เซนนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการตอกนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมขั้นตอนการตอกครับ เมื่อตอกขูดเสร็จนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการลงสีและเคลือบเงานะครับตอนนี้น้องกันกำลังลงสีอยู่นะครับ เมื่อลงสีเสร็จเราก็เป็นขั้นตอนการเคลือบเงาและการก้าวตับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ตับครับหรือข้าวตับรูปหนัง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปนายพูนแปลนหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม ขนาด95เซนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ